ลิ้นติดโปรแฟร์ แฟนๆค่ะเมษายนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ลิ้นติดโปรแฟร์นะคะขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรี
พร้อมสาดความฟินความอร่อยให้อิ่มหนำสำราญกว่า 70 ร้านค้าค่ะ
พบกันนะคะ ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ 3-9 เมษายนนี้ค่ะ
อุ้ยว้าวกับทุกโปรรอทุกคนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้อง go ไปกับลิ้นติดโปรแฟร์วู้มาเลยค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ โอ้โหหยุด
ทุบกัน
หยุดไม่ใช่ส้มหยุดแต่เป็นหมูหยุดค่ะ
อุ้ยหยุด
เพราะร้านนี้คือร้านหมูหมูหมูทุบค่ะ
เป็นร้านหมูทุบที่ได้คุณภาพนะคะเป็นหมูแปรรูปหมูทุบหมูแผ่นหมูหยองหมูฝอย
มีอะไรบ้างคะที่น่ารับประทานบ้างในร้านหมูทุบเนี่ย มี เป็นแผ่นนี้เลยนะ ถุงเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย ดูนี่หมูทุบใช่ไหม นอกจากหมูทุบมีอะไรคะ หมูสวรรค์ หมูแผ่นกรอบ หมูหยอง หมูฝอย อย่าลืมแวะไปเลยนะคะ ร้านนี้ค่ะ บอกก่อนว่าราคาจับต้องได้และมีคุณภาพจริงๆ
แวะมากินขนมไทยๆกันบ้างนะคะที่ลิ้นติดโปรแฟร์ของเราก็มี
ร้านสามพี่น้องขนมไทยนะ อันนี้สีอะไรคะ
อันนี้จะเป็นใบเตยค่ะ อันนี้เป็นกะทิ อันนี้เป็นอัญชัน
อันนี้เด่นของเขาคือสาคูไส้ถั่ว
อร่อยยังไงคะเล่าซิ
อันนี้จะเป็นแป้งบางค่ะ ไส้เยอะ แล้วก็ไส้ของเราทำเองนะคะ
จริง แป้งสดด้วยอ่ะ
โนทำยากมากเลย
ก็ต้องทำสดๆใหม่ๆไม่มีค้างนะคะเพราะฉะนั้นมาหาทานได้ของทำยากมาซื้อราคาดีนะคะแล้วก็จับจ่ายได้หลากหลายก็ต้องร้านลิ้นติดโปรแฟร์
เมษายนนี้ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรีค่ะพบกันที่ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรี 3-9 เมษายนนี้
ว้าวกับทุกโปรต้อง go ไปกับ
ลิ้นติดโปรแฟร์